ผมนาวาอากาศโทยงยุทธธัญญาภิรัตน์ครับเป็นทหารอากาศ
ครับผม ครับผมครับก็
ครับโครงการพระราชดำริครับที่ผมได้เคยตามเสด็จพระองค์ท่านไปในเมื่อตอนที่อยู่ที่สวนจิตรลดา
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับ
ไหนบ้างครับ
ตอนแรกก็คือ นอนไม่หลับก็
นอนไม่หลับ
คือคิดว่าจะ ไม่เอาละ
ครับ
เลิกทำทุเรียนไปแล้ว
ครับ
มันมีต้นเหลืองบ้างต้นไม่สมบูรณ์บ้าง
อ๋อครับ
แล้วก็ได้ปรึกษากับน้องสมพงษ์น้องสมพงษ์ก็ได้แนะนำตัวอาหารตัวนี้ขึ้นเข้ามา
ครับผม ครับผม
แล้วก็ลองมาฉีดกันดูก็สบายใจขึ้นพอฉีดตอบโจทย์อยู่ที่ประมาณสัก
ครับผม
6-7 วันครับก็จะมียอดแทงขึ้นมา10
ครับผม
วันนี้ยอดเดินเลยครับ
ครับผม
ยอดเดินแล้วก็ผมฉีดรอบสองอันนี้เป็นยอดของรอบที่2นะครับที่แดงๆนี่อยู่
ครับผมอันนี้ดูลักษณะใบแล้วท่าน พอใจแค่ไหนครับผม
ก็พอใจมากเลยครับตอนนี้
พอใจมากนะครับ
แล้วก็ได้นำไปฉีดกับทุเรียนเล็ก
ครับ
เป็นครั้งที่2เหมือนกัน
ครับผม
ห่างฉีดไปแล้ว10 วันก็ตอนนี้ยอดเดินครับ
ยอดเดิน
ยอดเดินเริ่ม
แค่ 10 วันนะครับ
10 วันครับ10 วันเองครับ10
ครับผม
วัน
ครับ
ยอดเดิน
ครับ
แล้วก็ต้นก็เริ่มดีขึ้นในแปลงครับ
ครับผม ครับ
What you thought of me while I clean this slate with the hands of uncertainty. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I've become. Erase myself and let go of what
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ท่าแซะนะครับมาที่สวนของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะฮะก็ขออนุญาตให้ท่านแนะนำตัวนะครับ
ครับ
ครับท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผมนาวาอากาศโทยงยุทธธัญญาภิรัตน์ครับเป็นทหารอากาศ
ครับผม ครับผม
แล้วก็อยู่หน่วยฐานพัฒนา
ครับ
กองทัพไทยนะครับ
ครับ
มีโอกาสครับผม เด็กจังหวัดชุมพรเนี่ยฮะแล้วก็ได้ไปอยู่กรุงเทพมา30 ปีไปรับราชการอยู่ที่กรุงเทพครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เคยได้ใช้ชีวิต ติดตาม ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์
ครับ
สมเด็จท่านได้พาไปที่ สถานที่ต่างๆแล้วก็ได้น้อมนำพระราชดำริของ
ครับ
ในหลวงร.9 นะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้นำมาใช้ในเมื่อผมได้กลับมาบ้านก็มีโอกาสดีก็ได้ลองทดลองครับเป็นแปลงทดลองที่ปลูกทุเรีย
ครับ ครับ
นนี้มาก็4 ปีแล้วกลับมาย้ายกลับมา7 ปีเริ่มปลูกเมื่อปีที่4ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็ได้ดังที่เห็นแต่ก็กว่าจะได้เป็นเช่นนี้ยากมากครับผมไม่เคยทำสวน
ครับ ครับ
แล้วแต่ว่าเกิดที่นี่ก็คือได้ผ่านตาบ้างก็ใช้ศึกษาแบบใช้ดู ใช้ไปสัมผัสกับ สวนเพื่อนบ้าง สวนญาติสวนพี่สวนน้องบ้างแล้วก็นำส่วนที่ดีนำส่วนที่เรามาประยุกต์นำส่วนที่เรานำมาใช้ได้ก็มาทำปฏิบัติ
ครับ
ก็เริ่มแรกก็คือข้อที่1ที่คิดก็คือการเตรียมแปลง การเตรียมระบบและระบบน้ำต่างๆนะครับจะเป็นท่อสปริงเกอร์อะไรต่างๆ
ครับผม
การเตรียมแปลงก็เรายกโคกครับยกโคกเป็นลักษณะของร่องเหมือนภาคกลาง
ครับ
คิด อยู่ภาคกลางมา31 ปีก็เลยคิดว่า เราถ้าทำเป็นร่องนี้ให้มันสะเด็ดน้ำให้น้ำส่วนที่เหลือไปอยู่ในร่องแล้วก็ซึมหายไปให้อยู่ใต้ดินก็เหมือนธนาคารน้ำ
ครับ
ที่ในหลวงท่านทรงตรัสไว้
ครับ
เราก็ได้นำมาใช้ตรงนี้ และได้ผลมากครับสวนผมน้ำไม่เคยขังไม่เคยท่วมไม่เคยขัง
ครับ
น้ำฝนตกพายุมายังไงแล้วแต่นะครับ1 ชั่วโมงเหือดหายไปได้แต่ว่าไปอยู่ใต้ดินนะครับไปอยู่ผมเก็บไว้ใต้ดินครับแล้วก็
ครับผมอันนี้ก็ เป็นแนวคิดเป็นแนว ส่วนหนึ่งที่ได้มาจากโครงการที่พระองค์ท่านได้ทำไปหลายๆที่แล้วก็
ครับ ครับโครงการพระราชดำริครับที่ผมได้เคยตามเสด็จพระองค์ท่านไปในเมื่อตอนที่อยู่ที่สวนจิตรลดา
ครับผม ครับผม ครับผม
นะครับ
ก็เลยนำมาจัดการสวน
ครับ
ส่วนตัวที่บ้านนะฮะอันนี้เป็นสวนทุเรียนแปลงแรกใช่ไหมครับท่านผู้พัน
ครับ แปลงแรกของผมครับ40 ต้นครับ40 ต้นครับ
ครับผม 40ต้นนะฮะ
40 ต้น
ครับ
เป็นแปลงเริ่มแรกแล้วก็ตอนนี้ทำแปลงที่2 ซึ่งก็ทำต่างจากนี้อีก
ครับ ครับ
การยกร่องต่างกันอะไรต่างกันเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำมากขึ้นเพราะว่าดินในเขตนี้เป็นดินทรายไม่ใช่ดินแดงไม่ใช่ดินหินเป็นดินทรายรักษาทรายเลื่อนทรายขี้เป็ดนะครับทางใต้เขาว่าทรายขี้เป็ด
ครับ ครับ
มันจะรักษายากนิดหนึ่งก็เลยใช้ มูลสัตว์ก็ใช้ขี้วัวครับ
ครับ
ซึ่งผมเลี้ยงเองนะครับย้ายมาถึงก็เลี้ยงวัวด้วยแล้วก็ได้เอาขี้วัวมาใส่ปรับปรุงดินก่อน
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เริ่มของการดูใบทำใบ
อ๋อครับผมครับผม
ทำต้น
ครับแปลงที่สองก็เพิ่งจะเริ่มปลูกใช่ไหมครับผู้พัน
ครับเพิ่งจะเริ่มปลูกครับได้สักไม่ถึงเดือน
ครับผม
ตอนนี้ก็เริ่มแทงยอดแล้ว
ครับผม
นะครับแล้วก็พอดีเจอน้องเขามาแนะนำเรื่องของปุ๋ยของไม่ใช่ปุ๋ยถ้าเป็นสารอาหารบริสุทธิ์ที่นำมาใช้
เริ่มสวยแล้วนะ สารอาหารบริสุทธิ์ใช่ไหม ครับผม ครับผม
นะครับที่นำมาใช้ก็นี่ใช้เป็นครั้งที่3 ครั้งที่3ก็ที่ใช้ไปแล้วก็คือ20
ครับผม
วันครั้งที่ 1มาหาครั้งที่2ก็10
ครับ
วันฉีดครั้งครับ
ครับผม
แล้วก็ครั้งที่2มาหาครั้งที่3ก็20 วันพอดีตอนนี้ฉีดครั้งที่3ครับ
ครับ ครับความประทับใจครับท่านที่ท่านเห็นความแตกต่างครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยท่านเห็นความแตกต่างอะไรบ้างครับ
ถ้านั้น ตอนแรกก็คือ นอนไม่หลับก็
นอนไม่หลับ
คือคิดว่าจะ ไม่เอาละ
ครับ
เลิกทำทุเรียนไปแล้ว
ครับ
มันมีต้นเหลืองบ้างต้นไม่สมบูรณ์บ้าง
อ๋อครับ
แล้วก็ได้ปรึกษากับน้องสมพงษ์น้องสมพงษ์ก็ได้แนะนำตัวอาหารตัวนี้ขึ้นเข้ามา
ครับผม ครับผม
แล้วก็ลองมาฉีดกันดูก็สบายใจขึ้นพอฉีดตอบโจทย์อยู่ที่ประมาณสัก
ครับผม
6-7 วันครับก็จะมียอดแทงขึ้นมา10
ครับผม
วันนี้ยอดเดินเลยครับ
ครับผม
ยอดเดินแล้วก็ผมฉีดรอบสองอันนี้เป็นยอดของรอบที่2นะครับที่แดงๆนี่อยู่
ครับผม
รอบแรกนี่ใบเป็นใบแก่แล้วครับ
อืมครับผมอันนี้ก็ใบไปแก่เดี๋ยวขออนุญาตดูใบนิดนึงนะครับท่าน
ครับเป็นใบแก่ อันนี้ครับเป็นพวกใบรอบแรก
อันนี้ใบแรกนะ
ครับใบแรก
ครับ
ครับแล้วก็ยอดสองก็เริ่มแทงเข้ามาเริ่มแทงเข้ามา
ครับ ครับผม
ครับ
ดูด้านบนนะฮะ
จะต่างกันครับใบสีเข้มนี่ก็คือใบเดิมติดต้นเลยครับ
ครับ อันนี้ดูลักษณะใบแล้วท่าน พอใจแค่ไหนครับผม
ก็พอใจมากเลยครับตอนนี้
พอใจมากนะฮะ
แล้วก็ได้นำไปฉีดกับทุเรียนเล็ก
ครับ
เป็นครั้งที่2เหมือนกัน
ครับผม
ห่างฉีดไปแล้ว10 วันก็ตอนนี้ยอดเดินครับ
ยอดเดินแล้ว
ยอดเดินเริ่ม
นะแค่ 10 วันนะครับ
10 วันครับ10 วันเองครับ10
ครับผม
วัน
ครับ
ยอดเดิน
ครับ
แล้วก็ต้นก็เริ่มดีขึ้นในแปลงครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวขออนุญาตเดินชมแต่ละต้นนะครับท่านครับ
โอเคครับได้
อันนี้ก็โดยส่วนใหญ่ของต้นทุเรียนเนี่ยก็คือจะแตกใบออกมาพร้อมๆกัน
ครับใช่ครับ
นะครับพร้อมๆกันทั้งสวน
พร้อมๆกันครับเป็นชุดก็เป็นชุดเลย
ครับ เป็นชุดเลยก็คือออกพร้อมกัน
อันนี้ก็คือชุดใหม่
ครับ
อันนี้คือยอดชุดใหม่ครับที่
ชุดใหม่
10 วันหลังนี่ครับ
ครับผม
10 วันหลัง
10 วันหลังจากที่ว่าฉีดไป
เพราะ ที่ฉีดก็คือ 10 วันเป๊ะเลยนะครับที่ฉีด
ฉีดตัวสอง ครับ
ไม่ให้ต่าง
ครับ อันนี้คือเป็นชุด
แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ผสมเคมีแล้วใช้ตัวอาหารนี่อย่างเดียว
ครับ ครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นใบชุดแรกที่ออกมาฉีดครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ก็เริ่มจะเป็นใบเพสลาน
ครับ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชุดใบที่ 2 หลังจากที่ฉีดครั้งที่ 2แล้วก็วันนี้ก็คือฉีดครั้งที่ 3 ครั้งที่3
ชุด 2ครับ ครับชุด2 ที่3แล้วครับ ครับรออีก10 วัน
ครับผมรอ10 วันลุ้นนะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ ครับ แล้วก็ลักษณะสีของใบจะดูสม่ำเสมอทั้งสวนใช่ไหมครับท่าน
ครับใช่ครับ
ก่อนหน้านี้แต่ละต้นคือใบจะไม่ค่อยสม่ำเสมอสีใบจะดูเข้มบ้างอ่อนบ้างเหลืองบ้าง
ครับ ครับแล้วก็ใบลักษณะเป็นคลื่น
ครับ
แล้วก็ขอบใบไหม้
ครับ
ตอนนั้นแหละที่หมดกำลังใจ
ครับ
แต่พอได้ตัวนี้มา ถามว่าตอบไหมตอบได้เร็วมากครับ
ตอบโจทย์ได้เร็วมาก
ตอบโจทย์ได้เร็วมากแล้วก็ต้นข
ครับผม ครับ
ยายทรงพุ่มได้กว้างขึ้นครับใน20 วัน 20 วันก็แปลกตาเลย
ครับผม
เพื่อนมาดูก็แปลกตา
ดูว่าลักษณะทรงพุ่มเขาใหญ่กว่าเดิม
ครับ
นะครับประมาณการแตก เดินกิ่งออกมานี่ประมาณสักที่ท่านเล่าให้ผมฟังคือประมาณสัก50 เซนได้เลยนะ
ได้แล้วครับ
ครับก็คือ
30 ถึง 50
30-50 เซนเลยนะครับการต่อยอดออกมา
ครับอันนี้ครับ
เนี่ยครับ
ยอดนี้ครับ
ครับ
ยอดนี้ก็คือเท่าไหร่ล่ะศอก
1 ศอกก็ประมาณ50 เซนนะครับ ครับผม
จากเดิมครับ
ครับ ว้าวเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับท่าน
นี่รอยเดิม
<laughs> ครับ
อันนี้ใบเดิม
ครับผม
จากชุดนี้
ครับ ต้นที่สวยที่สุดท่านคิดว่าเป็นต้นไหนครับท่าน เดี๋ยวขออนุญาตชมต้นที่สวยที่สุดนะ
ตอนนี้มันสวยทุกต้นเลย
สวยทุกต้นเลย <laughs> ต้นที่มีปัญหาก่อนหน้านี้ครับท่าน
ต้นปัญหาก่อนหน้านี้ต้นนี้ครับ
มีไหมฮะ อ๋อครับผมไปชมต้นนั้นก่อนครับท่าน
ตอนนี้ ต้นตายครับ
นี่ครับต้นนี้เป็นต้นที่ท่านผู้พันบอกว่ามีปัญหาที่สุดเลย
เหลืองครับ
ต้นจะเหลืองใบเหลืองนะฮะ
เหลือง อันนี้ใบชุดแรกครับ
ครับ
อันนี้ใบชุดแรก
ครับผม
ไม่กรอบอะตอนแรกๆเรากำแบบนี้มันจะดัง
ครับ ครับ
ครับแคบครับแคบครับแคบ
อันนี้ใบจะนุ่มและนุ่มหนาแล้วก็ใบมันด้วย
ครับ อันนี้นุ่มแล้วครับนุ่มแล้ว ครับ
นะครับ
นุ่มแล้ว
นี่ครับ ต้นนี้คือต้นที่มีปัญหาที่ท่านผู้พันบอกว่าท้อเลยหมดกำลังใจเลย
ไปแน่ครับ <laughs> ครับ
คิดว่าตายแน่แล้วคือแทงจำหน่ายแล้วใช่ไหมครับท่าน
เพื่อนเพื่อนมาดูบอกว่าไปแน่เลยครับ
ครับผม
แต่ก็เอาอยู่ครับเอาอยู่
ครับผมตอนนี้ก็ฟื้นได้ขนาดนี้นะครับ
ครับฟื้น
ก็คิดว่าไปต่อได้ไกลเลยครับต้นนี้
ครับ
ครับสามารถให้ผลผลิตได้อย่างแน่นอน
ครับ
นะฮะ
ยอดก็มาแล้ว
ครับผมยอดก็มาแล้วด้วยนะครับ โดยเฉลี่ยทั้งสวนนะครับขออนุญาตถ่ายทั้งสวนนะครับ
ครับ ได้เลยครับ
สีของใบจะสม่ำเสมอกัน นะครับ วันนี้ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเย็นนะฮะ ช่วงเย็นเวลาประมาณ 17:10 น.นะครับสภาพใบก็ยังสดใสอยู่นะครับ ดูสภาพการจัดการแปลงของท่านผู้พันก็ ยอดเยี่ยมมากนะครับเรื่องของ วัชพืช ต้นสูง ไม่มีเลยเพราะว่าท่านตัดหญ้าอยู่ตลอดใช่ไหมครับท่าน
ครับตลอดครับก็โดยใช้มีลูกน้องอยู่ในแปลงแล้วก็ตัวผมเองก็มีเวลาแค่
ครับผม
30% กับสวน
ครับก็จะเข้ามาเรื่องการจัดการสวนด้วยอ๋อครับผม
<laughs> ก็ยังรับราชการอยู่แต่ว่า ช่วงนี้เวลาว่างวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็มาดู
ครับผม
แต่ก็ดูกันจริงๆนะครับดูกันจริงๆ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ ลงมือทำสวนเองด้วยนะครับเมื่อที่ผมมาครั้งแรกเนี่ยผมเห็นท่านจับจอบอยู่แล้วก็สับดินโคนต้นทุเรียนที่เพิ่งปลูกใหม่นะครับเป็นภาพที่น่าประทับใจเลย
ครับ
นะครับนักรบทำสวนโดยใช้ปรัชญาของ ในหลวงรัชกาลที่ 9เอามาพัฒนาในส่วนของการจัดการสวนด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็นสิ่งที่น่าประทับใจอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
ครับผม
คิดว่ามีประโยชน์แล้วก็ผมอยู่ในพื้นที่ตามแนวชายแดนครับ
ครับ
ไปสร้างทางเป็นทางของไอ้เขตของความมั่นคงต่างๆก็ได้นำส่วนนี้นำไปใช้ด้วยครับแล้วก็ไปคุยชาวบ้านพูดคุย
ครับผม ครับ
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแต่ว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันบางพื้นที่เขาต้องการบางพื้นที่เขาไม่ต้องการ
ครับ
ไปภูเขาเขาก็ไปทำแบบอย่างหนึ่งแต่ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็จะบอกให้กลับมาใช้เป็นอินทรีย์กันครับอินทรีย์
ครับ ครับ
ครับกลับมาใช้อินทรีย์กันเคมีให้น้อยที่สุดครับ
ครับผม
ครับ
เพื่อรักษา
ครับ
ให้พืชผลในระยะยาวนะครับแล้วก็ส่งต่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้ด้วยนะครับ
ครับ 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 ครับ
โอเคครับผมวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้พันอย่างยิ่งเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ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 สวัสดีครับสวัสดีครับ